มื้ออื่นนี่แหละครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะคร
อัน
ับเนี่ย
ตั้งเสาเลย
นี่บ้านของเรา
มื้ออื่นดินเผาอย่างเดียวบาด
เริ่มโล่งแล้วทุกคน
หนังงานไม่ผ่านนะครับ
ดูนะฮะทุกคนนี่
อืมเพิ่นสั่งดีแล้ว
ใหญ่มากนะฮะ
สั่งดีแล้ว อืม
นี
เอาเบียร์
่
เบียร์สั่งให้เราหรือว่าเราสั่งเองดีนะ
เราสั่งเองเพราะว่าข่อยโทรหาแล้วว่าเพิ่นบ่ว่าง
อ๋อบ่ว่างแล้วเขาถามมึงนะว่ามันจักร้อย
โอ้ยหมดน้ำ
อันนี้นะเขาจัดการอยู่เนี่ย ตะปูเด้อ
อืม เราใส่เสียงเข้านะ ดินจะได้ดินอย่างนี้เลย
ปุ๊บขึ้นมาแหละไม่ได้
อ๋อนี่หมอน้ำก็ไหลไป
เราไปเอากระจกจางขึ้นมาแม่งทุบเขาแม่เพิ่นว่า
เริ่มเริ่มเขียวแหละเพราะมันเหลืองมามันแดงมันมันหนาว
เออมันหนาว
เขามันหนาว
ถ้ามันหนาวน่ะมันเสียนเหลืองเขาได้ให้ว่ากระแดดทอดมาปั๊บแบบเคี้ยวปั๊บเลยนะเปลี่ยนสีที่ มื้อนี้มีแต่มังทั่วผัดอันบ่มีไก่ทอดนะหมอมีไก่ทอดมีแต่มีแต่มังทั่วมาว่านะ
นี่ครับโรงรถ โรงรถก็กำลังขึ้นเสานะทุกคนพรุ่งนี้ดินเข้า นะฮะ โอ้โห กว้าง นะเสาเยอะมาก ตัดเสาห้องโถงหนึ่งเสานะครับทุกคน อันนี้ก็เทคานนะครับโรงรถทำคานด้วยนะครับทุกคน นะฮะโรงรถก็ทำคานนะฮะ แล้วก็เทอีก นะ นี่คือคานของโรงรถนะฮะทุกคน นี่คาน โรงรถเสร็จมันก็จะกว้างมันก็จะหลังใหญ่มากเลยทุกคนดู อันนี้ถมนะเขาจะเอาดินมาลงพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปจะเอามาดูอีกอยู่พรุ่งนี้นะฮะเขาจะเอาดินมามาเท นะฮะอันนี้เขาก่อขึ้น นะดินนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะก็คือเขาทำเองเขาจ่ายเองนะ โอ้นะฮะทำบ้านรอลูกทุกคนนี่ ยอด เห็นโครงสร้างหลังใหญ่นะคน ประมาณน้อยๆเด้อนี่เด้อมันโครงสร้างนี่ เดี๋ยวพามาดูด้านหน้านะคน จะดูมุมกว้างนะก่อนนะ มุมกว้าง นี่ นี่ นี่นะคน นี่นะฮะ บ้านเราเสาเยอะมาก โครงสร้างนะฮะ บางคนบอกว่าบ้านมันจะไม่ยุบหรอเพิ่งถมดินนะฮะ ก็ชี้แจงนี่เลยนะครับดินเบียถมแล้วนะครับดินหนึ่งปีแล้วถมไว้รอบแรกนะฮะ ที่เห็นถมเมื่อสักครู่นี้คือรอบสองคนนะฮะถมรอบสองให้มันสูงขึ้นนะฮะ กว่าบ้านจะทำเสร็จพอดีดินก็ยุบลงพอดีนะคนนะกว่าคนเหยียบรถลงรถเข้าอีกนะฮะก็ยุบนะฮะ ก็ยุบมาหลายดอกเพราะว่าดินข้างล่างนี่มันแข็งแล้วนะครับนะมันแข็งแล้วนะฮะ นี่ นะครับผมทุกคนนะฮะ อ่ะโอเคทุกคนคลิปนี้เบก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะนะครับไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบียร์ธาตุพนมด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ